ร่วมจัดไปโดย Yamaha
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการ Sport Mafia ค่ะ เมื่อวันที่ 4 เมษายนที่ผ่านมาคือวันสำคัญทั้งของวงการกีฬา วงการธุรกิจที่ไม่ได้มีเพียงแค่ประเทศไทยเท่านั้น ความยิ่งใหญ่นี้ยิ่งใหญ่ไปทั่วโลก นั่นก็คือวันคล้ายวันเกิดของตำนานผู้ยิ่งใหญ่ ท่านวิชัยศรีวัฒนประภา อดีตประธานกรรมการกลุ่มบริษัท King Power เจ้าของสโมสรช็อกโลก จิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ผู้ที่เป็นแบบอย่างในการให้แบบไม่หวังอะไร ให้เพราะอยากให้ทุกคนมีรอยยิ้ม มีความสุข สิ่งนี้ที่เราหลายๆคนแล้วก็คนที่ใกล้ชิด รวมไปถึงแฟนบอลทีมเลสเตอร์ซิตี้คงจะทราบกันดี แม้ในวันนี้ที่ตัวท่านไม่อยู่ Sport Mafia ขอพูดเลยค่ะว่า ท่านไม่ได้จากเราไปไหน
จากความสำเร็จของทีมจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ในการสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่กับการคว้าถ้วยแชมป์อังกฤษพรีเมียร์ลีกเป็นครั้งแรกในรอบ 135 ปีของสโมสร และจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ยังสามารถเข้าไปโลดแล่นในลีกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของทวีปยุโรปอย่าง UEFA Champions League ซึ่งเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรและยังสามารถเข้าถึงรอบ 8 ทีมสุดท้ายได้อีกด้วย จนกลายเป็นตำนานที่ทั้งโลกต่างสู้ฮก ในโลกกีฬาแพ้ชนะเป็นเรื่องปกติแต่สิ่งหนึ่งที่คนเลสเตอร์และคนจากทั่วโลกต่างสัมผัสได้ก็คือการให้ของชายที่มีนามว่าวิชัยศรีวัฒนประภามีค่ามากกว่าทุกๆชัยชนะ ในทุกๆนัดทางสโมสรจะเตรียมอุปกรณ์การเชียร์ให้กับบรรดาแฟนบอลทุกๆคนในสนาม King Power แบบฟรีๆรวมไปถึงเทศกาลสำคัญต่างๆรวมไปถึงวันคล้ายวันเกิดของคุณวิชัยท่านประธานก็จะซื้ออาหารและเครื่องดื่มแจกให้กับแฟนบอลเพื่อเป็นการขอบคุณในการสนับสนุนสโมสร ให้จนกระทั่งแฟนบอลหลายๆคนบอกว่าไม่ต้องให้ก็ได้เพราะพวกเขาก็กลัวว่าสโมสรจะขาดทุน แม้ว่าวันนี้ท่านจะไม่ได้เดินทางต่อแต่การให้ของคุณวิชัยยังคงอยู่ ในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาวันที่ 4 เมษายนที่ผ่านมาเป็นวันคล้ายวันเกิดครบรอบ 61 ปีของตำนานนักธุรกิจและเจ้าของทีมกีฬาที่ดังที่สุดเท่าที่โลกนี้เคยมีมา ทางคุณต๊อบอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภาลูกชายผู้สืบทอดตำนานก็ยังคงประเพณีเดิมจัดงานวันเกิดล่วงหน้าโดยแจกขนมเค้กและเครื่องดื่มให้กับแฟนๆที่จะเข้ามาชมเกมที่ King Power Stadium และในนัดนั้นที่จิ้งจอกสยามเอาชนะบอร์นมัธไป2-0 ทั้งสนามก็ได้ร้องเพลงฉลองวันเกิดให้กับคุณวิชัยกับบทเพลงที่จะอยู่คู่โลกไปตลอดกาล